สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะไม่ปลูกผักค่ะ เราจะมาเก็บผักอินทรีย์ไปทำกับข้าวกันนะคะ แปลกๆหน่อยค่ะ ไม่ใช่รายการอาหารแต่ว่าอยากจะ เก็บผักในสวนของเราเนี่ยพาทำกับข้าวว่า เรามีผักในสวนทำอะไรกินได้บ้าง สะดวกแล้วก็ปลอดภัยแค่ไหน วันนี้จะตำส้มตำแต่ไม่ใช่มะละกอนะคะ จะตำแตงป่าค่ะ ตำแตงป่าก็ใช้ผักในสวนของเราเป็นส่วนผสม เดี๋ยวเรามาตัดผักกันเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ไปเก็บมาบ้างแล้วด้านโน้นนะคะ อันนี้ใบกระเทียม ใส่ตำป่าน้องๆก็ถามป้ากิ๊กปลูกกระเทียมแล้วเอาใบไปทำอะไรกินได้มั่งทำได้สารพัดนะคะ ไปกินเป็นผักสดจิ้มน้ำพริก ผัดกับปลาก็ได้ค่ะ ปลาสด รวมกับขึ้นช่าย กินได้ทุกอย่างนะคะ แล้วแต่จะอยากกิน กินกับผัดไทยก็อร่อย นี่เราจะเอาไปใส่ตำป่า ที่จริงปลูกไว้ในรังใหญ่ๆก็มีแต่เราจะเอาแค่นี้แหละ เพราะอันนี้ปล่อยทิ้งไว้ก็ แก่ใบแก่ก็แห้งเหี่ยวไป อ่ะพอละ ทีนี้ก็ ผักชีไปตัดมาแล้ว ผักชีก็อยู่ทุกมุมค่ะ อยู่ทุกมุม เดี๋ยวขึ้นช่าย อันนี้จะเอาไปทำน้ำปั่นไปตัดเอาในสวนกันแล้วกันนะคะ นี่ก็ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาใบสะระแหน่ไปสักหน่อย ไปใส่น้ำปั่น พอละ แค่นี้ก็หอมละ ตัดมะเขือเครือน้อยสักหน่อย เห็นไหมคะ สุกเต็มต้นเลย หาเรื่องกินหน่อย เพราะว่าปล่อยไว้ก็แก่ เนี่ย เดี๋ยวก็เตรียมเหี่ยวเตรียมเน่าละ ไอ้อย่างนี้กำลังอร่อยค่ะ มีลูกเขียวๆปนด้วย เก็บมาบ้างนิดหน่อยแล้วล่ะ ต้นหน้าบ้านนี่ก็เหลือเยอะ เดี๋ยวเข้าสวนพ่อไปตัดใบขึ้นช่ายหน่อย อันนี้จิงจูฉ่ายนะคะ จะเอาไป ผสมน้ำปั่นสักหน่อย สมุนไพรทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปตัดขึ้นช่ายกันค่ะ ข้างๆตรงนั้นน่ะ เดินไปก็ได้เพราะ สองไปเอาต้นใหญ่ๆนู่นดีกว่า อันนี้ต้นอ่อนๆอยู่ เอาแปลงนี้ดีกว่าเนาะ ก้านเขาใหญ่ดี เนี่ย ถ้าเราไม่กินนะคะ ก็จะเหลืองอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดออก ตัดทิ้ง กินไม่ทันก็เหลือง บางทีจะกินตัดไปเอาไม่ได้กินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาจะกินก็ค่อยลงมาตัดไปไว้ไม่ได้บางทีไม่กินก็เหี่ยวทิ้งเหี่ยวก็ไม่อยากกินละ ผักเราสดๆเต็มไปหมด ผักเหี่ยวๆเราก็ไม่อยากกินเอาข้างหลังนิดนึง ตรงนี้ก็ก้านใหญ่นะ อันนี้ถ้าจะเหี่ยวแล้วเนาะแก่แล้วมั้งเนี่ย ก็ปั่นได้อยู่นะ เนี่ยสูงๆยังไงอวบดี พอแล้วค่ะ ผักก็ไปล้างมาแล้วนะคะอันนี้เกะกะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาใส่ในเครื่องปั่นไว้ก่อนกันแล้วกัน ก้านเขายาว เยอะเกินไปเนาะ สะระแหน่ ค่ะจิงจูฉ่ายก็ใส่ไป เดี๋ยวค่อยปั่นเราใส่เครื่องไว้ก่อนแล้วก็มาตำส้มกัน นี่นะคะเครื่องส้มตำเรา ผัก เม็ดกระถินป้ากิ๊กไปเก็บมาจากต้นหน้าบ้าน ไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกนกเอามาปล่อย <laughs> ทีนี้ก็จะมา โขลก พริกนี่ก็ซอยๆมาบ้างเลยนะคะเพราะว่าโต๊ะเขาไม่แน่นหนา ตำส้มตำตำกินในบ้านช่วงนี้นะคะโควิดระบาด มีอะไรถ้าทำกินในบ้านได้ก็ทำไป ผักปลูกได้ก็ปลูกนะคะเมล็ดพันธุ์ผักก็ไม่ได้แพง ปลูกไว้จะได้ไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อนอกบ้านบ่อยๆอันไหนปลูกง่ายๆ ปลูกผักทำกับข้าวกินที่บ้าน ปลอดภัยค่ะ ทำนิดเดียวเพราะว่ากระเทียมแค่นั้นแหละแต่พริกซอยมาละ โต๊ะเรามันไม่แน่นหนา
ออกมาข้างล่างหล่นแตกหมดเลย
โอเคแค่นี้ละ ละเอียดแล้วพ่อ กระเทียมละเอียดละ ทีหลังจะทำกับข้าวต้องเอาโต๊ะแข็งแรงหน่อย <laughs> โต๊ะไม้ก็ไม่มียกออกมาไม่ไหว โอเคเอาแค่นี้ ตำปลา ตำส้มตำนะคะ ตามใจคนกิน ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมีแคบหมูมาโรยๆแค่นั้นแหละ มีอะไรก็แบบบ้านๆป่าๆมีผักรอบบ้านอย่างเงี้ยก็โอเคละ มะเขือส้มน้อยๆเนี่ยอร่อยค่ะ ใส่ไปเยอะๆเราไม่ต้องใส่มะนาวมาก อ้าวใครอยากมีอาชีพ ทำส้มตำขายปลูกผักอินทรีย์ช่วงนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้ว ปลูกผักอินทรีย์ขายส้มตำหน้าบ้าน work ค่ะ ผักปลอดสารพิษ ยิ่งขึ้นช่ายเยอะๆอย่างนี้นะคะขายยำไปเลย หาอาชีพ เดี๋ยวนี้คนนิยมกินผักปลอดสารพิษ ถ้าร้านไหนนะคะขึ้นป้าย ผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษโอ้โหคนหลั่งไหลไปกินอาหารดีมากเลย โขลกเรียบร้อยแล้วก็ จะปรุงละใส่น้ำตาลปี๊บหน่อย ปรุงตามชอบ ตำมะละกอก็ได้นะคะมะละกอของป้ากิ๊กก็สูงอยู่บนยอดละ ข้างล่างก็หมดอันนี้ก็เลยจะใส่ จะเอาแตงกวามาตำกันละกัน แต่ก็อร่อยทั้งสองอย่าง แตงก็ ปอกมาล้างมาละ แตงก็สับเสร็จแล้วก็ปรุงต่อเลยค่ะ ใส่มะนาว เม็ดกระถิน ตามด้วยผักเลยนะคะ ผักของเราก็จะมีใบกระเทียม ชีฝรั่ง อันนี้ชีไทยนะคะ มีเยอะก็ใส่ไปเยอะเลยผัก หอมขึ้นมาแล้วค่ะ มะนาวถูกเครื่องปรุงก็หอมมากเลย แล้วก็ชิมสักหน่อยสิ ตำปลาตำแบบบ้านๆ น้ำปลานิดนึง อร่อยแล้วค่ะ แซ่บเลย จานมาเลยพ่อ เนี่ย เห็นไหมคะ ตำป่าๆแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อส้มตำนอกบ้านมีอะไรก็ทำในบ้าน ไปซื้อส้มตำเดี๋ยวแถมโควิดมาอีกค่ะ แคบหมูโรยสักหน่อยนึง
หวานหมดเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยจัด คุณลุงก็จะเอาระเบียบทุกอย่างเลยนะบอกว่าอยู่แบบบ้านๆอ่ะ เห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลย นี่ส้มตำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะปั่นใบขึ้นช่ายปั่นผักน้ำผักกันหน่อย ใส่ไปแล้วเราก็ อันนี้ง่ายมากๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะปั่นน้ำผักกินแต่ละวัน ใส่ผักเข้าไป เติมน้ำ เท่าที่เราต้องการนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไป ใส่มะนาวสักหน่อย มะนาวกับน้ำผึ้งเพิ่มรสชาติค่ะ น้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดนึง แค่เป็นกระสายยา พอละ ใส่มากเดี๋ยวจะหวานเป็นน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เราไม่เน้นกินหวาน ไอ้ฝาปิดอันนี้ ปิดดูยาก ใบขึ้นช่ายนะคะใครเป็นความดัน ดีมากเลยค่ะลดความดัน แต่ป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยได้เก็บไปกินสดๆเพราะบางทีก็ ผักหลายอย่าง ถ้าทางที่ดีนะคะเป็นน้ำปั่นง่ายที่สุดเลย ซดทีเดียวก็เสร็จละไม่ต้องมานั่งเคี้ยว ใส่กระบอกนี่กินง่ายค่ะ กินไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็น ไว้กินต่อ นี่ค่ะ ชิมดูหน่อยสิ หอมใบขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเยอะ หอม วันนี้ก็ ไม่ปลูกผักแต่ว่าเก็บผักนะคะ มาทำอาหารกัน เน้นให้ปลูกผักอินทรีย์ไว้กินในบ้านทำได้ทุกอย่างนะคะ แล้วผักขึ้นช่ายมีประโยชน์มาก ทำได้สารพัด นอกจากกินเป็นผักสดเป็นประจำทุกวันแล้วนะคะ ใส่ต้มจืดก็ได้ ใส่ยำต่างๆก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ ผัดก็ได้ค่ะ โอ้โห ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย ชั้นหนึ่งเลยค่ะ หากินยากนะคะ เวลาไปสั่งตามร้านอาหารเนี่ย เขาจะใส่มาให้แค่ก้านสองก้านนิดเดียว ถ้าผัดกินที่บ้านเราก็ใช้เยอะๆได้เลยค่ะ ปลูกไม่ยากค่ะ ก็ป้ากิ๊กก็พาปลูกทุกวันเนาะ ตอนนี้เพาะต้นกล้าไว้ก็เต็มไปหมดละ กำลังจะขึ้น แล้วก็เดี๋ยวนะคะ จะส่องดูผักกาดแป๊บหนึ่ง เพราะผักกาดตรงนี้อัปเดตให้น้องเขาดูหน่อย ดูผักกาดนะคะ ที่หว่านไว้ค่ะกำลังขึ้นเต็มไปหมดเลย ใครยังไม่หว่านไปหว่านซะอากาศเย็นๆอย่างนี้ขึ้นดีมากเลยค่ะ ในแปลงป้ากิ๊กขึ้นปึ๊ดไปหมดเลยนู่นน่ะ เดี๋ยวก็โตแล้วค่ะ ผักกาดนี่ง่ายมากๆเลย ใครปลูกผักไม่เป็นป้ากิ๊กก็บอกแนะทุกคนเลยนะ ปลูกผักกาด ผักกาดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ผักกาดทุกชนิดนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดือนเดียวนี่เก็บกินได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ